ธรรมบทภาค 7 ธรรมัทวรรควรรณนาเรื่อง พราหมณ์คนใดคนหนึ่งข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพราหมณ์คนใดคนหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าณเตนะภิกขุโสโหติเป็นต้น พราหมณ์อยากให้พระศาสดาเรียกตนว่าภิกษุ ได้ยินว่าพราหมณ์นั้นบวชในลัทธิภายนอกเที่ยวภิกษาอยู่คิดว่าพระสมณโคดมเรียกสาวกของตนผู้เที่ยวภิกษาว่าภิกษุ การที่พระสมณโคดมแม้เรียกเราว่าภิกษุก็ควร เขาเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลว่าข้าแต่พระสมณโคดมผู้เจริญ แม้ข้าพเจ้าก็เที่ยวภิกษาเลี้ยงชีพอยู่ พระองค์จงเรียกแม้ข้าพเจ้าว่าภิกษุ ลักษณะภิกษุและผู้มิใช่ภิกษุลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับพราหมณ์นั้นว่าพราหมณ์เราหาเรียกภิกษุเพราะอาการเพียงขอเขาไม่ เพราะผู้สมาทานธรรมอันเป็นพิษแล้วประพฤติอยู่ย่อมเป็นผู้ชื่อว่าภิกษุหาไม่ได้ ส่วนผู้ใดเที่ยวไปด้วยพิจารณาสังขารทั้งปวงผู้นั้นชื่อว่าภิกษุดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าบุคคลชื่อว่าเป็นภิกษุเพราะเหตุที่ขอกับคนพวกอื่นหาไม่ได้ บุคคลสมาทานธรรมอันเป็นพิษไม่ชื่อว่าเป็นภิกษุด้วยเหตุเพียงเท่านั้น ผู้ใดในศาสนานี้ลอยบุญและบาปแล้วประพฤติพรหมจรรย์รู้ธรรมในโลกด้วยการพิจารณาเที่ยวไปผู้นั้นแหละเราเรียกว่าภิกษุ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ายาวตาความว่าชื่อว่าเป็นภิกษุเพราะสักว่าขอกับชนพวกอื่นหาไม่ได้ บทว่าวิสังเป็นต้นความว่าผู้ที่สมาทานธรรมไม่เสมอหรือธรรมมีกายกรรมเป็นต้นอันมีกลิ่นเป็นพิษประพฤติอยู่หาชื่อว่าเป็นภิกษุไม่ บทว่าโยทะเป็นต้นความว่าผู้ใดในศาสนานี้ลอยคือบรรเทาบุญและบาปแม้ทั้งสองนี้ด้วยมรรคพรหมจรรย์ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ บทว่าสังขายะคือด้วยญาณ บทว่าโลเกเป็นต้นความว่าบุคคลรู้ธรรมแม้ทั้งหมดในโลกมีขันธโลกเป็นต้นอย่างนี้ว่าขันธ์เหล่านี้เป็นภายในขันธ์เหล่านี้เป็นภายนอกเที่ยวไปผู้นั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าภิกษุ เพราะเป็นผู้ทำลายกิเลสทั้งหลายด้วยญาณนั้นแล้ว ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่งจบ